สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นอมตะ VN ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม ในปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจเวียดนามยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยมีอัตราการลงทุนโดยรวมของประเทศ ณ เดือนธันวาคม 2562 ซึ่งรวมการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทใหม่ การเพิ่มทุนและการซื้อหุ้นของนักลงทุนต่างชาติ เป็นมูลค่าประมาณ 38 พันล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละ 7.2 จากตัวเลขปีก่อน มีอัตราการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ สูงถึงร้อยละ 7.02 จัดอยู่ในระดับสูงของทวีปเอเชีย ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัทในการลงทุนและขยายธุรกิจในเวียดนามต่อไป บริษัทอมตะ VN ได้จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2555 มีวัตถุประสงค์เพื่อการประกอบธุรกิจการลงทุนในบริษัทอื่น โดยลงทุนในบริษัทที่มีธุรกิจหลักคือการพัฒนาและประกอบกิจการนิคมอุตสาหกรรมและกิจการที่เกี่ยวเนื่องพื้นที่พาณิชยกรรมและที่อยู่อาศัยในประเทศเวียดนาม อมตะ VN ลงทุนในบริษัทที่มีธุรกิจหลักคือการพัฒนาและประกอบกิจการนิคมอุตสาหกรรม 2 แห่ง รวมพื้นที่กว่า 12,000 ไร่ ได้แก่อมตะซิตี้เบียนหัว บนพื้นที่ 4,375 ไร่ และนิคมโครงการอุตสาหกรรม อมตะซิตี้ลองทัน ประเทศเวียดนามบนพื้นที่ 8,031 ไร่ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโครงการเมืองอุตสาหกรรมแห่งใหม่ ในจังหวัดกวางหนิน ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามภายใต้ชื่อ อมตะซิตี้ฮาลองบนพื้นที่ประมาณ 4,462 ไร่ มีการลงทุนในบริษัทย่อย 6 บริษัท คืออมตะซิตี้เบียนหัวจอยสต็อกคอมพานีหรือ ACBH เป็นบริษัทย่อยของบริษัทซึ่งถือหุ้นโดยบริษัทและ โซนาเดซี่ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของจังหวัดดองในที่มุ่งเน้นการลงทุนในโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และนิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดดองในเป็นหลัก ในสัดส่วน 89.99 และ 10% ตามลำดับ ณ ปัจจุบัน ACBH มีนโยบายที่จะดำเนินธุรกิจการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมในเมืองเบียนหัวจังหวัดดองในเป็นหลัก ซึ่งรวมถึงโครงการอมตะซิตี้เบียนหัวและ อมตะคอมเมอร์เชียล คอมเพล็กซ์ปัจจุบันและรวมถึงส่วนขยายในอนาคต การประกอบธุรกิจของ ACBH สามารถแบ่งออกได้เป็น 5 ธุรกิจหลัก การให้เช่าที่ดินระยะยาวในเขตนิคมอุตสาหกรรม การให้บริการเช่าโรงงานสำเร็จรูป การให้เช่าที่ดินระยะยาวในเขตพาณิชยกรรมและที่อยู่อาศัย การให้บริการเช่าอาคารสำนักงาน การให้บริการสาธารณูปโภค ACBH ได้รับอนุมัติจากดองใน Industrial Zone Authority ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลนิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดดองใน ให้ดำเนินการประกอบธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมบนพื้นที่โครงการรวมทั้งสิ้น 4,375 ไร่ โดยใช้ชื่อโครงการว่าอมตะซิตี้เบียนหัว ACBH ได้รับการจัดสรรที่ดินเช่าจากดองใน Industrial Zone Authority เป็นระยะเวลา 50 ปีเพื่อให้ ACBH ดำเนินการพัฒนาที่ดินพร้อมทั้งโครงสร้าง เพื่อให้ดำเนินการพัฒนาที่ดินพร้อมทั้งโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสาธารณูปโภค รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้บริการแก่ผู้ประกอบการที่เข้ามาลงทุนตั้งโรงงาน ในเขตนิคมอุตสาหกรรมของ ACBH สำหรับพื้นที่เพื่อการให้เช่าของ ACBH ได้แบ่งขายให้บุคคลภายนอกเป็นพื้นที่เท่ากับ 322 เฮกแตร์ และจัดสรรเพื่อสร้างโรงงานสำเร็จรูปให้เช่า 21 เฮกแตร์ คิดเป็นร้อยละ 93.9 และร้อยละ 6.1 ของพื้นที่ให้เช่าทั้งหมดตามลำดับ โดยปัจจุบันไม่มีพื้นที่คงเหลือสำหรับการขาย หน่วยมาตราวัดพื้นที่ตามวิธีเมตริก โดย 1 เฮกตาร์เท่ากับ 10,000 ตารางเมตร หรือประมาณ 6 ไร่ 1 งาน ทั้งนี้ ACBH มีการให้บริการทั้งการให้เช่าที่ดินที่พัฒนาแล้วเสร็จ เพื่อให้ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาลงทุนสร้างโรงงาน และการพัฒนาโรงงานสำเร็จรูปเพื่อขาย และให้เช่าสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการความรวดเร็วและสะดวกสบาย หรือมิต้องการใช้เงินลงทุนที่สูงในการลงทุนในที่ดินและโรงงานในระยะแรก ลูกค้าหลักและลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหลักของ ACBH คือบริษัทข้ามชาติ และบริษัทต่างชาติที่ต้องการคุณภาพของโครงสร้างพื้นฐาน และสาธารณูปโภคที่ได้มาตรฐานระดับสากล ทั้งนี้กลุ่มลูกค้าหลักของ ACBH นั้นจะอยู่ในอุตสาหกรรมที่ต้องการใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่ค่อนข้างสูงและใช้เครื่องจักรในการผลิตเป็นหลัก ตัวอย่างลูกค้าในธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมของ ACBH ก็จะเป็นลูกค้าจากประเทศญี่ปุ่นร้อยละ 43 ไต้หวัน 13 เกาหลีใต้ 11 เวียดนาม 11 สหรัฐอเมริกา 5 สิงคโปร์ 3 ไทย 3 อื่นๆ 11 ประเภทอุตสาหกรรม ในนิคมอุตสาหกรรมของ ACBH ก็จะมีหลากหลายชนิด อุตสาหกรรมยานยนต์เครื่องจักร เหล็กพลาสติกและยางร้อยละ 38% เสื้อผ้าและสิ่งทอ 13% เคมีภัณฑ์และสี 12% อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า 8% บรรจุภัณฑ์และสื่อสิ่งพิมพ์ 7% แปรรูปอาหารและเครื่องดื่ม 6% สินค้าอุปโภคบริโภค 5% ขนส่งและบริการ 2% เฟอร์นิเจอร์และผลิตภัณฑ์ไม้ 2% อื่นๆ 7% อมตะซิตี้ลองทัน Joint Stock Company หรือ ACLT จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโครงการนิคมอุตสาหกรรมภายใต้ชื่ออมตะซิตี้ลองทันในเมืองลองทันจังหวัดดองใน พื้นที่ 2,562 ไร่ และโครงการพาณิชยกรรมภายใต้ชื่ออมตะเซอร์วิสซิตี้ลองทันในเมืองลองทัน จังหวัดดองในบนพื้นที่ 668 ไร่ ทั้งนี้ปัจจุบันได้จัดตั้งบริษัทย่อยทั้งสองแห่งคือ ASCLT 1 และ ASCLT 2 เพื่อจะรับโอนโครงการพาณิชยกรรมในปัจจุบันโครงการทั้งสองอยู่ในระหว่างกระบวนการเวนคืนที่ดินจากรัฐบาลและพัฒนาสาธารณูปโภค การเปิดตัวนิคมอุตสาหกรรมลองทันพื้นที่ขายสุทธิประมาณ 1,800 ไร่ ล่าช้าเป็นเวลา 3 ปี เนื่องจากการเวนคืนที่ดินที่ช้าในส่วนที่เหลืออีก 20% ของโครงการ ด้วยงบลงทุนที่จ่ายไปแล้ว 4,000 ล้านบาท ที่จ่ายให้กับรัฐบาล ราคาขายจะสูงกว่านิคมเบียนหัวที่อยู่เดิม 20% เนื่องจากมีทำเลที่ตั้งที่ดีใกล้สนามบินนานาชาติแห่งใหม่ แต่อัตรากำไรขั้นต้นน่าจะอยู่ที่ราว 30% เทียบกับเบียนหัวที่มีอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 60-70% เนื่องจากต้นทุนการเวนคืนที่ดินสูงขึ้น เขตอุตสาหกรรมในอนาคตอย่างอมตะซิตี้ลองทัน จะมีสินค้าแบบที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิต หรือเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน และหลอดไฟ LED อมตะทาวน์ชิพลองทัน Joint Stock Company หรือ ATLT จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย และพาณิชยกรรมภายใต้ชื่ออมตะทาวน์ชิพลองทัน ในเมืองลองทัน จังหวัดดองใน พื้นที่ 4,706 ไร่ ทั้งนี้ในปัจจุบันโครงการทั้งสองอยู่ในระหว่างกระบวนการเวนคืนที่ดิน จากรัฐบาลและพัฒนาสาธารณูปโภค อมตะซิตี้ ฮาลอง Joint Stock Company หรือ ACHL จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโครงการนิคมอุตสาหกรรมภายใต้ชื่ออมตะซิตี้ฮาลองในเมืองฮาลองจังหวัด กวางหนิน บนพื้นที่ประมาณ 4,462 ไร่ ทั้งนี้ในปัจจุบันโครงการทั้งสองอยู่ระหว่างกระบวนการเวนคืนที่ดินจากรัฐบาล เปิดตัวอมตะซิตี้ฮาลอง ปัจจุบันอมตะ VN มีแผนที่จะเปิดตัวอมตะซิตี้ฮาลอง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับจีนในปี 2020 เนื่องจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ช่วยเร่งความต้องการของนักลงทุนกระบวนการเวนคืนที่ดินในระยะแรก 769 ไร่เสร็จสมบูรณ์แล้วกว่า 80% ขณะส่วนที่เหลือน่าจะรวดเร็วเนื่องจากเป็นที่ดินในชนบท บริษัทมีแผนที่จะใช้เขตเศรษฐกิจเพื่อสร้างแรงจูงใจในการลงทุนที่สูงขึ้น เพื่อดึงดูดลูกค้าให้มากขึ้น ครับนี่ก็เป็น โครงการต่างๆในประเทศเวียดนามของอมตะ VN ภาพรวมเศรษฐกิจและการลงทุนของประเทศเวียดนาม เมืองหลวงของประเทศเวียดนามคือกรุงฮานอย เมืองเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของประเทศเวียดนามคือนครโฮจิมินห์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางธุรกิจทางการค้าและบริการนำเข้าส่งออก และการลงทุน ประเทศเวียดนามมีรูปแบบการปกครองระบอบสังคมนิยม โดยมีพรรคการเมืองเดียวคือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งเวียดนาม ประชากรเวียดนามมีจำนวนทั้งสิ้น 97.4 ล้านคนอยู่ในอันดับ 3 ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รองจากประเทศอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ และเป็นอันดับที่ 15 ของโลก นิคมอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ในประเทศเวียดนามเป็นเขตพื้นที่ที่รัฐบาล ผู้ประกอบการภาคเอกชนหรือกิจการร่วมทุนระหว่างรัฐบาลกับเอกชน อุตสาหกรรมในประเทศเวียดนามอยู่ในช่วงขยายตัวต่อเนื่อง และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต โดยมีแรงขับเคลื่อนมาจากการขยายการลงทุนของภาคเอกชน ภายในประเทศและการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ อีกประการหนึ่งที่ทำให้ประเทศเวียดนามสามารถเป็นฐานการผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกและดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติ คือค่าจ้างแรงงานที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคเอเชียหลายประเทศ โดยในปี 2562 ค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเวียดนามเท่ากับ 192 บาทต่อวัน ประเทศเวียดนามยังเต็มไปด้วยประชากรที่อยู่ในวัยทำงาน มีอายุตั้งแต่ 15-64 ปี ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนกว่า57%ของจำนวนประชากรทั้งหมด อย่างไรก็ตามรัฐบาลของประเทศเวียดนามไม่มีนโยบายให้นิคมอุตสาหกรรมที่รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐเป็นเจ้าของและผู้บริหารโครงการขายที่ดินให้แก่ลูกค้าเป้าหมายโดยอนุญาตเพียงการให้เช่าที่ดินในระยะเวลาไม่เกิน 50 ปีเท่านั้น ครับนี่ก็เป็นรูป การถือหุ้นของอมตะ VN ในบริษัทต่างๆ นิติบุคคลที่บริษัทถือหุ้นอย่างน้อย 10% อมตะซิตี้เบียนหัวจอยสต็อกคอมพานี ธุรกิจการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมศูนย์พาณิชยกรรมและที่พักอาศัย ถือหุ้นอยู่ 89.99% อมตะซิตี้ลองทันจอยสต็อกคอมพานีพัฒนาโครงการเมืองอุตสาหกรรมสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เมืองลองทัน จังหวัดดองในประเทศเวียดนามถือหุ้นอยู่ 93.50% อมตะทาวน์ชิพลองทันคอมพานีลิมิเต็ด พัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมที่อยู่อาศัยและธุรกิจที่เกี่ยวข้องที่เมืองลองทันจังหวัดดองในประเทศเวียดนามถือหุ้นอยู่ 93.38% อมตะซิตี้ฮาลองจอยสต็อกคอมพานี พัฒนาโครงการเมืองอุตสาหกรรมสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เมืองฮาลองจังหวัดกวางหนินประเทศเวียดนามถือหุ้นอยู่ 99.99% อมตะเซอร์วิสซิตี้ลองทัน 1 คอมพานีลิมิเต็ด พัฒนาโครงการเมืองเช่นพาณิชยกรรมที่อยู่อาศัยและบริการต่างๆภายใต้ใบอนุญาตการลงทุน ถือหุ้นอยู่ 93.5% อมตะเซอร์วิสซิตี้ลองทัน 2 คอมพานีลิมิเต็ด พัฒนาโครงการเมืองเช่นพาณิชยกรรมที่อยู่อาศัยและบริการต่างๆภายใต้ใบอนุญาตการลงทุน ถือหุ้นอยู่ 93.5% โครงสร้างรายได้ของบริษัทในปี 2562 ก็มีรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ 61 ล้านบาทหรือร้อยละ 8.7% รายได้จากการให้เช่าและบริการ 469 ล้านบาทหรือ 66% กำไรจากการขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน 120 ล้านบาทหรือ 16% ดอกเบี้ยรับ 43 ล้านบาท รายได้อื่นๆ 14 ล้านบาท รวมมีรายได้ในปี 2562 709 ล้านบาท ครับข้อมูลทั่วไปของอมตะ VN ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นหนี้สินรวมเพิ่มขึ้นส่วนของผู้ถือหุ้น ลดลง รายได้รวมลดลงกำไรสุทธิ ลดลง มี ROA เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม ลดลงมี ROE เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นลดลง มี PE เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 42.35 เท่า มี PBV เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 1.83 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 3.07 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 0.89% อมตะ VN ก็จะจ่ายปันผลปีละ 1 ครั้งนะครับ อมตะ VN ก็มีพาอยู่ที่ 0.50 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 25.95% ผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่น 36.64% อมตะเอเชียลิมิเต็ด 36.21% นายวิทูลกรมดิษฐ์ 3.04% กองทุนเปิดบัวหลวงระยะยาว 2.55% นายทวีฉัตร 2.22% จำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมดก็มี 935 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 2.88 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 5.85 บาท อมตะ VN ก็มีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE อยู่ที่ 1.78 เท่า มี Market Cap เท่ากับ 5,236 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 220 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ